วันนี้ก็พามาเดินอีกแล้วครับท่าน หนึ่งวันของฟินต้องออกจากบ้านอย่างน้อยวันละสามสิบนาที ต้องพานางมาเดิน ไม่งั้นนางก็จะเครียด ต้องพามันมาย่างเนี่ยพี่น้อง เลี้ยงหมาอยู่นี่ นี่ก็เป็นหน้าที่ของสันนี่ล่ะค่ะ อีหวึงนี่ล่ะค่ะ พาไปย่าง คันบ่พาไปเพิ่นก็สิแอ่วฮอดยามมานั่น เมื่อยนอนแล้วก็ โอ๊ย อยากออก ผีบ้า หมาอวด โอ้ย บรรยากาศดีแท้มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอ้า บรรยากาศทุ่งนา <laughs> คืออยู่นำบ้านน่ะ บรรยากาศคืออยู่นำบ้านเรานั่นล่ะ อยู่บ้านนอก อยู่ อั่น ฮอลแลนด์ <laughs> ผู้ข้าก็อยู่บ้านนอก แต่ก็เงียบสงบดีล่ะค่ะ เป็นตาอยู่อยู่ เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบอยู่บ้านนอก บ่มักอยู่ในเมือง แหน่ สิไปไสล่ะ สิย่างกลับล่ะติ โอ๊ย สิว่าได้ติ โอ้ย แถวนี้ก็สิโดนโดน บ่โดนดอก มาดู๋อยู่ พาเพิ่นมาย่างน่ะ ว่านะ เขาเจ้าเริ่มตัดข้าวโพด ตัดอิหยังแล้ว ชาว ชาวนา โอ้ บรรยากาศดีอีหลีล่ะ ฟ้าก็ครึ้มครึ้ม ทรงฝนสิตกแล้วนั่นน่ะ โอ้ย อย่าย่างมาทางนี้เด้อ ผู้ใดมีหมานั่น มาสักหน่อยเขา อันนี้ทางจักรยานเพิ่นเดะนี่ <laughs> อยู่ อยู่ประเทศอันนี้ดีเนาะ หม้องปั่นจักรยานเขาก็เฮ็ดทางให้จบเจีย เบิ่งแหน่หั้น เบิ่งแหน่ โอ้ ทุ่งหญ้าสะวันนาเนาะฟิน ไปแล้ว มนไปแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่กดไลค์ กด Subscribe ให้กับฟินนี่นะครับ ผมก็เป็นน้องใหม่ใน YouTube ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์เหมือนเขาครับผม <laughs> เฮ็ดเป็นซั่นล่ะพี่น้อง แหน่ สิกลับจั่งใดล่ะ ย่างไปทาง โอ้ มันนี่ มันขี้คร้านเด้อนี่นั่นน่ะ โอ้ ไปย่าง โอ้โย บ้า บ่ทันไปฮอดไสสิกลับจั่งใดล่ะเฮ้ย อัน อัน พอฮอดค่าน้ำมันมานี่ มาทะแม่ โพดมันล่ะเนาะ เอานั่นๆๆๆๆๆ มันหยังล่ะนั่น ว่ามันขี้บ่นั่น ไปนอนเกือกกลิ้งเนี่ย ลุก ลุก ตายแล้วบัดนี้ โอ้ <laughs> โอ้ ตาย เอาวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินไปต่อให้มันไกลๆอีกนิดนึง สมมติท่านพ่อสามสิบนาทีได้ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ